จับอยู่ในป่านู่น เรียบร้อย ยังไงก็ฝากผลงาน Kobsupta ไปด้วยนะฮะ ไว้ใจเราครับหมายข้างทางนะฮะ นี่ กัดนิ่มๆครับส่งยาวๆลงคอไปเลยครับก็เป็นหมายคลองครับใส่ตีเลาะตามชายหญ้าเนี่ยเวลาปลามันกัดนะครับก็ลดคันลงก็สวนได้เลย ก็เหยื่อมีขนาด สามจุดห้า เซนน้ำหนักเบาตีไกล ใช้งานได้ผลจริงกับหมายธรรมชาติยังไงก็ฝากผลงาน Kobsupta ไว้ด้วย